ครับเทคนิคมอเตอร์นะฮะวันนี้อยู่กับหม้อน้ำเอ่อเฮอร์รี่นะครับ เฮอร์รี่เฮอร์รี่หรือว่า HELI นะฮะ ตัวนี้เป็นอ่าหม้อน้ำ HELI ดีเซลครับผม ก็สังเกตว่าช่วงล่างเนี่ยฮะจะแบ่งเป็นชั้น oil cooler นะครับ ตัวนี้ตันมาก ตันมากจนแบบว่า ไม่ไหวแล้ว แล้วก็พวกน็อตถ่ายน้ำอะไรก็ขาดกลางรูนะฮะ ตัวหม้อน้ำก็คือใช้งานไม่ได้แล้วครับ ตอนแรกลูกค้าจะมาซ่อมที่รั่วตรงนี้ แต่คือดูแล้วมันมัน ซ่อมไปมันก็ไม่ได้แล้วมันตันนอกตันในครับ ดูสังเกตจากภายในเนี่ยฮะ เขาก็ถามว่า เอ้ยดูยังไงว่ามันตันข้างในอะไรขนาดไหนโดยใช้สายตานะครับอันดับแรกนะฮะ แล้วมันตันนอกก่อน ก็คือตันนอกหม้อน้ำจะมีอาการร้อนเกินเกินกำหนดแล้วถ้ามันตันขนาดนี้ร้อนเกินปุ๊บก็จะเริ่มมีอาการผุภายในนะฮะแล้วก็ดูจากท่อนะครับ ก็เห็นว่ามีคราบเขม่าสีแดงๆนะครับ เยอะแล้วนะฮะ หรือเราเปิดฝาดูก็ได้นะ เราจะเห็นเอานิ้วนิ้วแหย่เข้าไป แหย่ไปในปากนะครับเกี่ยวขึ้นมาจะแบบเป็นขี้โคลนนะฮะก็เลยสร้างเป็นตัวใหม่นะ เป็นตัวนี้นะ อันนี้ก็ช่างเราก็ใช้กระบังลม ใส่ไปแล้ว เพื่อเทียบ อันนี้กระบังลมเดิมนะครับของของลูกนี้นะฮะ ก็ของเราเป็นงานอลูมิเนียมทั้งใบเหมือนกันนะ ก็สังเกตว่าชุดล่างนี้ก็จะเป็น oil cooler เหมือนกัน ตอนนี้มันจะมีกระบังลมบังอยู่ไม่เป็นไรนะ ผมถ่ายให้ดูงานภายในนะ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปหม้อน้ำที่ยังไม่ใส่กระบังลมให้ดูนะครับ ว่า ว่าหม้อหน้าตาเป็นยังไงนะฮะ ตัวนี้วัดระยะแล้วก็คือเทียบกับตัวนี้คือเป๊ะ ยกไปใส่ได้เลยนะครับ ตัวนี้งานด่วน นะฮะลูกค้าแจ้งว่าขอภายในหนึ่งวัน เราก็ จัดแบบหนึ่งวันจริงๆอ่ะเพื่อให้มันทันนะครับ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะฮะเดี๋ยวให้ดูหม้อน้ำเต็มๆลูกหลังจบคลิปนะครับโอเค นี่ฮะ งามๆนะทนแน่นอนนะครับมีรับประกันด้วยนะฮะโอเคขอบคุณครับสวัสดีครับ